เกือบตายล้อรถหลุด ออกเลย ดูสิ ที่ป้าเธอขันไว้ มิน่ามันขับขึ้นไม่ได้ ตอนนี้เวลาทุ่มสี่สิบ
พ่อ
เออพี่เปาบอกเพื่อนๆซิว่าล้อรถพี่เปาเป็นอะไร เป็นอะไรครับ
มันหลุดเดี๋ยวเราดูไปหาพี่เกีย
อย่าเพิ่งรถออก เราต้องเข็นรถเข้าบ้านก่อน
ไม่นะ
ให้ตะเกียบมาซ่อมดูสิ ดูล้อรถออกเกือบเลย น็อตมันหลุดไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้อง นี่มันออกแล้วรอบนึงแล้วนะพี่เปา นี่มันหลุดสองรอบ เนี่ยรอบที่สองอุตส่าห์ขันแน่นแล้ว บอกเพื่อนๆซิเราควรทำทำยังไง
อืมไปเรียกไปกินกันเถอะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวเราต้องเข็นรถก่อนครับ บอกครับเพื่อนๆ ต้องระวังนะคะ มันอันตรายนะคะ เพื่อนๆ อืม ฝากกดติดตามเลยครับ
ช่องเบบีนี่ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอลาไป ดีค่ะบ๊ายบาย แม่ไปเรียกตะเกียบ